และนี่คือเรื่องราวสุดหลอนของสตีฟปากฉีกที่สามารถพบได้ตอนตีสาม ซึ่งหากมันพบเรา มันจะส่งเสียงร้องโหยหวน และโจมตีใส่เราไม่ยั้ง นอกจากนี้เจ้าสตีฟปากฉีกยังสามารถวาร์ปไปยังที่ที่มันต้องการได้ และทางที่จะป้องกันไม่ให้มันวาร์ปไปหาคุณที่บ้าน คือการยกนิ้วโป้งขึ้นมา แล้วกดไปที่ปุ่มไลค์ ซึ่งผมก็ได้เจอมันครั้งหนึ่ง โดยวันนั้นผมเล่นตอนตีสามแล้วกำลังจะลงเหมือง แต่จู่ๆมันก็หายไป แล้วผมก็ได้ยินเสียงประหลาดมาจากในตู้เสื้อผ้า
เฮ้ย เสียงมาจากในตู้ เฮ้ย อย่าบอกนะว่า เฮ้ย เอ้า ใครเอามาไว้ตรงนี้วะเนี่ย
Move เอส พี วัน เป็นลำโพงบลูทูธตัวจิ๋วน้ำหนักเบา มีไฟสวยๆ ติดหลังโทรศัพท์ได้ แถมเสียงโคตรดี เยี่ยม ใครสนใจสามารถกดตะกร้าด้านล่างได้เลย เฮ้ย ก็ตกใจหมด